นี่ครับก็เดวิดเป็นอาหารเช้าเนาะ เป็นไข่เจียวนะครับ ไข่เจียวแบบออสซี่อะ หน้าตาแบบคล้ายแบบ ไข่เจียวของไทยเลยอะ ถ้าใส่แบบ อะไรนะ กระเทียมพริกไทยใช่ไหม ต้นหอมใช่ไหมก็คือไข่เจียวไทยดีนี่เอง นี่ครับบรรยากาศ หลังจากที่กินอาหารเช้าเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มา ในตัวหมู่บ้านของสแตนลีย์เนี่ย ก็จะมีแบบอุ้ยดอกไม้สวยอะ beautiful flower นั่ง กระเช้าลอยฟ้านะครับ เดวิดก็นำหน้าไปนะครับ เราขึ้นบน chairlift แล้วเนาะกระเช้าลอยฟ้านะ เป็นแบบนี้นะครับ เป็น cable car นั่นเองนะคนละ 11 ดอลลาร์นะครับ นี่ครับ ชันมากเลยอะ so very steep look at that ชายหาดนั่นเองนะครับ ที่สแตนลีย์เนาะ เราก็พักอยู่ข้างล่างนั่นแหละนะครับ ก็ครับทุกคนนี่เราเกือบถึงแล้วนะ ว้าว
Okay, put bar up.
Yeah. And hi.
Hello. Okay.
Wow. <laughs> เราก็พักตรงนู้นนะครับ เป็นบ้านสีเหลืองๆอะ ฝั่งนู้นนะครับ พักตรงนู้นเนาะวันนี้นะครับ เมื่อคืนก็ไปกินอาหารเย็นนู่นนะครับ ตรงที่แบบแดงๆอันนั้นก็จะเป็น lobster นะครับ หรือว่า crayfish นั่นเองเนาะ lobster นั่นแหละกุ้งมังกรนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ที่สแตนลีย์เนาะ ลมแบบ เย็นๆนะต้องใส่เสื้อแจ็คเก็ตมานะครับ เพราะว่าถ้าใส่แบบเสื้อแขนสั้นอย่างตอนนี้ผมใส่เป็นสองชั้นไง เพราะมันจะหนาวไง ลมพัดมาจาก ข้างล่างแล้วก็แบบทะเลนะครับ ฝั่งนู้น เนี่ยเดวิด Hello.
On top of the nut.
The nut.
It's called the nut.
And now we're going to walk back, I think.
Got to walk down.
Yeah, okay.
So I only paid for one way.
It's fine. Exercise.
Okay.
<laughs> โอเคครับทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวเรา กำลังเดินลงนะครับเนาะเพราะว่า เดวิดจ่ายแค่รอบเดียวนั่ง chairlift มานะครับ นั่งกระเช้าเนาะ cable car นั่นเองนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า วิวสวยอยู่แล้วตรงเดินเดินลงนะครับ นี่ ก็ อากาศแบบ กำลังดีครับ ก็จะมีแบบทางเดินเนาะเพราะว่า เดินไปตรงนี้แหละเพราะว่ามันถ้าเดินออกไปเส้นนอกเนี่ยมันจะมีแบบมีนกมีอะไรอย่างเงี้ย นกทำรังเขาก็เลยแบบให้เดินตรงทางนี้เข้าไปนะครับ แต่ ก็เดินลงไปข้างล่างนะครับ 450ไหม460 เมตรนะครับ นี่นะครับเห็นไหมเอ่ย ก็นะครับทุกคนนี่เห็นไหมเอ่ยนี่ก็จะเป็น อีกมุมหนึ่งนะครับที่เราแบบนั่งกระเช้าเนาะนั่ง cable car มานะครับ นี่เห็นไหมว่ามันชันมากเลยนะ นี่นะครับ ไปบนนู้น แต่
Okay.
So how you feel when you don't know it's be that like
It's easier walking down. I wouldn't want to walk up.
yeah No, <laughs> look at that. <laughs> ก็นะครับตอนนี้เราก็ลงมาถึงแบบ ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะคิดว่านะ แล้วแบบ
Okay.
ทางมันชันมากเลยนะครับชันมาก ก็เห็นไหมครับบรรยากาศ สวย beautiful.
I think this is one more section. Zigzag track, because it goes zigzag, zigzag all the way up.
Yeah. เนี่ยครับทุกคนที่เราเพิ่งลงมาจากภูเขาตรงนี้นะครับที่เดินเดินขึ้นไปเนาะ นะครับฝั่งนู้นนั่นนะเห็นไหมเอ่ยนะครับแล้วก็นั่ง กระเช้า นี่ครับกระเช้าตรงนี้นะครับ นี่ครับก็เป็นรถของเราที่จะขับไปที่ Cradle Mountain นะครับ